สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็กต้นใหญ่ต้นนี้อายุประมาณ 15-20 ปีนะครับ มันขึ้นเองตามธรรมชาติในที่ของผมนะครับ ลักษณะไม้นะก็จะเป็นไม้ลายสวยสีดำนะครับ คนส่วนมากไม่นิยมใช้นะครับ แต่จะนิยมเก็บใบมาทำเป็นอาหาร และวันนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งครับที่อยากจะมานำเสนอนั่นก็คือ เมล็ดของต้นขี้เหล็ก เมล็ดมันงอกง่ายมากครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเขาออกฝักออกเมล็ด แล้วร่วงลงมาที่พื้นดินนะครับ ต้นอ่อนเขาจะงอกขึ้นง่ายมาก ไม่ว่าจะร้อนจะชื้นนะครับ ต้นอ่อนของเขาก็ยังงอกง่ายอยู่ดีนะครับ ขึ้นง่าย สามารถนำไปเพาะเป็นต้นกล้า สร้างรายได้ได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถขุดเบาๆขึ้นมาได้เลยนะครับ เอาไปใส่ถุงเพาะกล้าได้เลย เนี่ยครับ ตรงนี้ยิ่งขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นต้นอ่อนของต้นขี้เหล็กนะครับ กำลังขึ้นมานะครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยครับ ส่วนตัวนี้ก็งอกเป็นต้นกล้าแล้วนะครับ ต้นนี้ก็งอกเป็นต้นกล้าเรียบร้อย ส่วนพวกนี้ก็เป็นต้นอ่อนนะครับ แล้วที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ล่ะครับ ก็มีนะครับ ผมเห็นอยู่ นี่ ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ ผมก็จะปักไม้ไว้นะครับ เนี่ยใช่หมดเลยครับ เป็นไม้ที่สวยนะครับ ผมชอบ เป็นไม้ท้องถิ่นในภาคอีสานนะครับ ต้นขี้เหล็ก เนี่ยครับ ต้นนี้ก็ขึ้นมาเริ่มสูงขึ้นเท่าไม้ที่ปักแล้ว โตไวครับ ไม้ขี้เหล็ก เป็นไม้น่าสนใจนะครับ ให้ร่มเงา ใบทานเป็นอาหารได้นะครับ เนื้อไม้ก็ใช้งานได้ครับ มีลายสวยสีดำนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมในวันนี้ สวัสดีครับ